อ่ะไป การปฏิบัติธรรมเนาะ บุคคลใดรู้ธรรมความจริงของชีวิตตัวเองจากท่านผู้ใด บุคคลผู้นั้นย่อมเป็นครูสูงสุดของเขา การ ปฏิบัติธรรมการเรียนรู้ชีวิตจริงประสบการณ์จริงของตนเอง ซึ่งจริงๆแล้วเฮาถ้าบ่มีครูบ่มีอาจารย์ผู้แนะนำเฮาบ่รู้ตัวเองเด้ เฮาต้องอาศัย ผู้เป็นอาจารย์เป็นดุจดังว่ากระจกสะท้อนให้ เป็นกระจกส่องทางให้บอกทางให้นะ แต่ว่าการปฏิบัติธรรมก็ต้อง อาศัยตำราและอาจารย์ แต่ว่าก็บ่แม่นว่ายึดตำราและอาจารย์ จนเกิดกลายเป็นมานะทิฏฐิ เป็นมานะทิฏฐิถกเถียงกัน ถึงขั้น ว่า จับผิดจับถูกกัน จึงอีกอย่างหนึ่งก็ว่าอย่าให้ความจำ บังความจริง ถึงแม้นว่าตำราและอาจารย์นั้นแหละจักเป็นครูสูงสุดของเขา แต่ว่าประสบการณ์ชีวิตของตัวเอง ประสบการณ์ รสแห่งธรรมความศิวิไลแห่งธรรม อารมณ์ความรู้สึกที่เฮาออก ปฏิบัติโดยตัวเฮาเอง อันนั้นแหละคือความจริงของตน แต่ว่าก็อาศัยบุคคลผู้เป็นอาจารย์ตำราและอาจารย์ <coughs> ทางบ่แม่นยกขึ้นมาอวดอ้างยกตนตำราและอาจารย์ก็ดี แต่เพียงแต่ว่า ตำราและอาจารย์เป็นเพียงแต่ผู้บอกแนะแนวทาง หากบ่แม่นว่าจดจำจนเกิดกลายเป็นว่าความจำบังความจริง ที่เฮาเห็นหลายๆอย่างอยู่ก็ดีบางคนก็ยกอ้างตะครูตะอาจารย์บางคนยกอ้างตั้งแต่ พระปิฎกนะยกอ้างอวดอ้างเพื่อจะยกตนก็มี นั่นแหละเลยบ่เป็นอิสระจากประสบการณ์จริงๆคอยแต่ถ้าเทียบอาจารย์ว่าอย่างนั้น ตำราว่าอย่างนั้นนี่ เลยบ่เป็นอิสระ จากสิ่งทั้งหลายทั้งปวง ธรรม คือความจริง แม้นอธรรมความบ่ดีความเลวร้ายก็เอิ้นว่าธรรม แต่ว่าเป็นความบ่ดี เป็นความทำร้ายเบียดเบียนให้ผู้อื่นเสียชีวิตและทรัพย์สินตลอดทั้งการเสียชื่อเสียงเรียกว่าอธรรม กุศลธรรม เป็นคนที่ ไม่ทำร้ายเบียดเบียนให้ผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สิน ปกป้องยกย่องหรือคุ้มครองบุคคลผู้กระทำความดีมีประโยชน์ต่อโลกนี่ก็เรียกว่ากุศลธรรม อกุศลธรรมกับอกุศลธรรมที่ เรียกว่ากรรมดีกรรมเลว สองอย่าง ประสบการณ์ของเฮาเองนั่นแหละ ที่เป็นเครื่องที่เป็นความจริงของพวกเฮา ว่าเรา ปฏิบัตินี่เอาตัวเองออกจากทุกข์ปล่อยวางจาก สิ่งทั้งหลายทั้งปวงใดเพียงใด หรือว่ารู้ทัน อารมณ์ความรู้สึกในความยินดีพอใจและไม่พอใจของตนเองได้มากน้อยเพียงใด นั่นแหละจังว่า ความจริงก็คืออยู่ในตนเอง จึงบอกทุกคนจะเอาความจำมาบังความจริงจนเกิดกลายเป็นมานะทิฏฐิอันเป็นของล้างออกยากล้างออก ตรงนี้ยึดหลักการ นะ ถ้าผู้ใดกล่าวผิดจากหลักการนี้ครูนี้ บุคคลผู้นั้นกล่าวคำไม่จริงว่าแม่น นะขึ้นชื่อว่าธรรมหรือว่าความจริง คำสอนใครก็ตาม ถ้านำออกจากทุกข์ได้แล้วคำสอนนั้น คำพูดนั้น ย่อมเป็นธรรม บ่ได้เกี่ยวกับครูกับอาจารย์พร้อม นั่นแหละแม้น เป็นคำพูดของพระศาสดาเฮา เฮาก็อาศัยคำพูด เฮายกไว้เป็นครูสูงสุดของเฮาอยู่แล้ว นั่นคือผู้ประเสริฐที่หนึ่งของเฮาเอง ถ้าบ่มีพระองค์เฮาก็บ่มีพระสงฆ์ ผู้เป็นครูเป็นอาจารย์ ต่อมาให้เฮาได้ ถ้าบ่มีพระสงฆ์ก็บ่มีผู้เขียนตำราต่อมาให้เฮาได้เรียนรู้จดจำไป นั่นเฮาก็เลยยกไว้ตำราและอาจารย์ยกเอาไว้เป็นครูสูงสุดแห่งเรา แต่ประสบการณ์ของตัวเฮาเองต่างหาก จักเป็นความรู้จริงของเรา นั่นแหละ ตำราและอาจารย์จะเป็นผู้ แต่เพียงผู้ชี้บอกแนวทางให้ลงมือปฏิบัติตามนั่นตามนี้นะ อย่ายึดจน เกิดกลายเป็น มณฑิฏฐิเกิดกลายเป็นอัตตาเป็นตัวตน บุคคลใดกล่าวผิดจากตำราและอาจารย์บุคคลนั้นกล่าวคำไม่จริงอันนี้ บ่ให้ยึดเข้าใจว่าล่ะ นะ ว่าให้ทุกคนที่เพิ่นว่า เบิ่งเจ้าของเบิ่งเจ้าของหมายถึงว่า ดูความรู้สึกแห่งตนเองดูความคิดนึกของตนเองนั่นแหละ ให้เบิ่งเจ้าของก็ดีบ่แม่นว่าไปค่อยจับผิด ที่ส่วนมากค่อยจับผิดคือเอาตำรานั่นแหละไปจับผิด เอาอาจารย์นั่นแหละไปจับผิดแต่จับผิดคนอื่นเด้ส่วนมาก แต่ว่าจะจับผิดตนเองหายาก นั่นแหละ ว่าพวกเฮานั่น เป็นว่าละกิเลสอย่างโน้นละกิเลสอย่างนี้หรือที่ว่า สังโยชน์สิบเครื่องเกาะเกี่ยวเครื่องเหนี่ยวรั้งเครื่องทำให้สัตว์เป็นทุกข์เครื่องทำให้จมเครื่องทำให้ก่อเกิดอารมณ์ มูนี่ สักกายทิฏฐิวิจิกิ สักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลัพพตุปามาสเอาแต่ตำรามาวัดกัน ก็มีนะ เออปฏิฆะกามราคะรูปราคะอรูปราคะมนทิฏฐิอุทธัจจะและอวิชชามันนี่เอานี่ต้องละอย่างนี้ต้องยึดต้องอย่างนี้แต่ว่าเห็นอารมณ์ตัวเองนะ เราต้องปล่อยออกแรงกระทบกระทั่งใด บ่ว่าจะเป็นคำสรรเสริญและนินทา ย่อมทำอะไรอะไร ของบุคคลผู้เข้าถึงความจริงนั้นไม่ได้เลย เออ เขาด่า ก็รู้แต่ว่า บ่ดึงเขามาเป็นอารมณ์ บ่นำเขามาคิดนั่นเอง เขายกย่องก็บ่นำเขามาคิดเพื่อสิยกอ้างอวดตน ได้หยังมาถ้ามันบ่ยึดมันก็บ่มีแนวเสีย นั่นแหละ บ่มีแนวเสียนี่ต่างหากที่มันเป็นสิ่งที่เฮา เอามาวัดตัวเอง ปฏิบัติแบบใดก็ช่าง ได้ทั้งนั้น เออสี่สิบอย่างห้าสิบอย่างก็ช่าง เออแต่ว่ามีผลเดียวกัน อ่ะ คือละอารมณ์ความรู้สึกในความยินดีพอใจ ถ้าละสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ออกได้ความยินดีพอใจ ออกได้ก็เป็นอันว่าจบภารกิจ ของความเกิดนะ ละอารมณ์นั่นแหละอาสวะอาสาวะนี่คืออารมณ์ความรู้สึกที่ยังคล้องอยู่ คนเฮาก็ข้องอยู่เกี่ยวอยู่ กับ ความอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นข้องเกี่ยวอยู่กับความยินดีพอใจในรูปในรสในกลิ่นในเสียงนั่นแหละ นั่นแหละ ตัวของเฮาเองประสบการณ์เฮาเอง เฮาย่อมรู้ในตัวเฮาเองเฮาไปรู้ผู้อื่นบ่ได้ดอก คือเฮายินเขาเว้ากูรู้เบิด บ่รู้จักอย่างหลงเต็มที่ ร้อยล้านเปอร์เซ็นต์หุ่มไว้ บ่รู้ เจ้าของบ่แม่นความคิดเขาคนที่เอออ้างว่าเจ้าของรู้ตัวเองบ่แม่นความคิดเขาตัวเองบ่แม่นเนื้อหนังร่างกายเขาตัวเองบ่แม่นความรู้สึกเขาล้วนแล้วแต่ ด้นเดาเพื่ออวดอ้างยกตนเท่านั้น นั่นแหละ ว่าพวกเฮาเนี่ยกลับมาเบิ่งความคิดเจ้าของ ความคิดใด ที่มันก่อเกิดอารมณ์อยู่ นั่นแหละกิเลสตัณหายังเต็ม ความคิดใดที่ทำให้ก่อเกิดอารมณ์อยู่ ความคิดนั้นต้องคิดถึงอดีต ต้องคิดถึงสัญญาเก่าๆยังไปเกาะยังไปเกี่ยวยังยินดียังพอใจ แม้ความยินดีพอใจกับความไม่ยินดีพอใจนั่นแหละคือยึดจากว่าล่ะ พอใจก็ยึดไม่พอใจก็ยึดเหมือนเราเกลียดคนหนึ่ง เออเราบ่อยากอยู่ใกล้กูซังมันกูอยากให้มันหนีไปไกลๆกูอยากให้มันตาย เออนั่นบ่แม่นว่าเจ้าของบ่ยึดเด้นั่นแหละยึด ยึดมั่นถือมั่นว่ากูเกลียดมันแต่ว่ากับอีกคนหนึ่งก็อยากอยู่ใกล้อยากพูดคุยอยากเจรจา อยากมีส่วนร่วมต่างๆนานานั่นก็ยึดเห็นบ่นี่ ทั้งมิจฉาทิฏฐิคือความเห็นผิดจากความเป็นจริงทั้งสัมมาทิฏฐิก็คือเห็นถูกต้องตามความเป็นจริงสองอย่างนี่ มันเป็นแค่เครื่องดำเนินชีวิตมันเป็นแค่เครื่อง ปลอบประโลมจิตใจเจ้าของเองหรือเป็นเครื่องบอกทางแต่เราไม่เอาสักอย่าง สิ่งนี้ควรสิ่งนี้ไม่ควรเพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมี นั่นแหละ เพราะมีความปรารถนาเพราะมีความต้องการ มันจึงมี นั่นแหละ คำว่าปรารถนาปรารถนาที่จะไม่พบนั่นแหละคือปรารถนานั่นแหละคือต้องการนั่นแหละคือเกาะเกี่ยว นั่นแหละคือยึดอยากว่าล่ะ นั่นแหละ ถ้าผู้ใดเข้าสู่คำว่าอนัตตาว่างอย่างยิ่งว่างต้องบ่มีอีหยัง เออบ่มีสัตว์บ่มีบุคคลบ่มี เราบ่มีเขา บ่มี ใดๆทั้งสิ้น บ่มีธรรม หมดธรรม เหนือคำพูดเหนือคำเว้า แต่ก็ต้องอาศัยคำพูดแต่ก็ต้องอาศัยหลักการแต่ก็ต้องอาศัย นั่นแหละ อาศัยหลายๆอย่างถ้าบ่เอาสมมุติมาเว้าเว้าบ่ได้เด้ตัวนั้น บ่อาจสามารถเลย บ่มีผู้ใดเขียนอักษรความว่างได้ บ่มีผู้ใดบอกลักษณะแห่งความว่างความว่างได้ บ่มี นั่นแหละจังว่าให้ทุกคนหันเข้ามาเบิ่งความรู้สึกเจ้าของ สิบวชร้อยปีก็สร้าง ถ้า ละบ่ได้ หรือบ่รู้อิหยังจักอย่างก็แค่นั้นแหละ แต่ว่าก็ดีอยู่อย่างหนึ่งรักษา วัดวาศาสนา เอ่อเป็นอัตลักษณะของบุคคลสืบทอดไว้ว่าอ๋อนั่นคือพระสงฆ์ อ๋อนั่นคือหมู่ภิกษุสงฆ์อ๋อนั่นคือศาสนวัตถุคือวัดวาอารามอ๋อ อ๋อนั่นคือพระไตรปิฎกก็ดีอยู่อย่างหนึ่ง นั่นแหละจังว่ายังกระช่างเถอะ ให้พวกเฮาถ้าอยากหลุดจากพ้นก็ต้องกลับหันมาดูตัวเองเด้ ดูใจตัวเองนี่บ่แม่นไปดูคนอื่นดอก นั่นแหละที่เฮาเห็นหลายๆว่าตั้งแต่เขาเว้าอิหยังกันไหลไปนำเขาเบิด เป็นหยังคือบ่ไหลเขามาดูใจตัวเอง เออไปยืนยันไปตัดสินไปผิดไปถูกไปก้าวตู้ไปใส่ไหลไปส่งเสริมสนับสนุน นัก ปฏิบัติทั้งหลายคือ ปฏิวัติใจตัวเองเด้ เออต้องประหัตประหารใจตัวเองสิความเคยชินนั่นแหละใจก็ดี เคยชินพวกเขาเห็นเขาคุยกันเรื่องใดก็สร้างมักไปผสมโลงนั่นเอง เห็นเขานินทากับหาขอมาสนับสนุนไปจังซั่นเด้ นั่นแหละคนปฏิบัติธรรม จริงๆนะ ต้องไม่มองผู้อื่นว่าเป็นคนเลวเป็นคนร้ายนั่นเอง นั่นแหละแต่ว่าหันมาตัวเบิ่งตัวเองตัวเองนี่แหละเลว ตัวเองนี่แหละร้าย เออถ้าตัวเองดีมึงมาเกิดหาแม่มึงหยังให้ด่าเจ้าของเข้าใจว่าล่ะ เออบ่แม่นไปด่าผู้อื่น เออเฮาบ่ได้แม่นเจ้าของกรรมเฮาบ่แม่นเจ้าของ หยังกรรมก็คือการกระทำของบุคคลผู้ใดก็ตาม เออมันย่อมยุติธรรมเสมอเพราะผลของกรรมย่อมให้ผลแก่บุคคลผู้กระทำนั้นๆบ่แม่นเฮาเป็นผู้ไปให้ เฮาให้กรรมเขาบ่ได้ เออเฮาไปตัดสินเขาบ่ได้เรียกว่ากรรมนั่นแหละ การกระทำของบุคคลผู้ใดไม่ว่าร้ายหรือดีย่อมได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไปฉะนั้นพวกเขาอย่าไปเสือก อย่าไปเสือกอย่าไปยุ่งกับเขาเบิ่งตัวเองนี่ เออตัวเองยังแบกมานะแบกทิฏฐิแบกตำราแบกครูแบกอาจารย์แบกความเห็นส่วนตัว ผิดถูกนี่ยังแบกอยู่นี่ แล้ว หันเข้ามาเบิ่งตัวเอง สูงสุดกับปล่อยวางสูงสุดกับไหลอารมณ์ความรู้สึกในความยินดีพอใจ สุดบ่มีธรรมอีกต่อไปพุ่นละเอาละพอ